สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านเนาะนะคะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ พาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งบ่อที่เฮาสิเลี้ยงลูกกบนะคะ หรือว่าเฮาสิเลี้ยงลูกอ๊อดนะคะ พี่น้อง ตอนแรกลูกอ๊อดได้เฮ็ดบ่อดินนะคะ ผลปรากฏว่าลูกอ๊อดมันตายเนาะนะคะ บัดทีนี้ก็เลยสิลองเปลี่ยนเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็สิเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเนาะนะคะ สิเปลี่ยนมาเป็นบ่อพลาสติกนะคะพี่น้อง ปกติแล้วเราก็สามารถที่จะเลี้ยงในบ่อพลาสติกได้คือกันนะคะพี่น้อง แต่ว่าปีหว่างหั้นลูกอ๊อดเลี้ยงในบ่อดินนะคะ กะถามว่ามีปัญหาบ่ ก็มีคือกันนะคะ แต่ว่าพอมาปีนี้ก็เลยว่าหนึ่งคือเฮาเฮ็ดหลายขึ้นนะคะ เฮาเฮ็ดจำนวนบ่อหลายขึ้น แล้วก็สิเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือว่า อยากลองเปลี่ยนนะ มาเป็นบ่อพลาสติกเบิ่ง เพื่อที่จะได้ง่ายในการบริหารจัดการนะคะ ในเรื่องของเวลา แล้วก็รวมไปถึงของการดูแลทำความสะอาด ถ้าเป็นบ่อพลาสติกนี่ ลูกอ๊อดคิดว่าคงสิทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ง่ายขึ้น เร็วขึ้นนะคะพี่น้อง บาดนี้ก็เลยลองมาเปลี่ยนเบิ่งนะคะ เพิ่งจะเฮ็ดบ่อนี้เป็นบ่อแรกนะคะพี่น้อง เพิ่งทำขึ้นนะคะ คือสิเฮ็ดก็คือเฮ็ดปุ๊บปั๊บเลย เพราะว่าเห็นลูกอ๊อดที่ว่ามันตายไปแล้วนะคะ แล้วก็บ่สามารถที่จะควบคุมปริมาณนะคะ ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดินเป็นบางส่วนนะคะ มันอาจจะติดเชื้อนะคะ สำหรับลูกอ๊อด หรือว่าลูกอ๊อดเฮาอาจจะบ่แข็งแรงนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ลูกอ๊อดเฮานี่ได้ตายลงไปนะคะพี่น้อง แล้วก็มีความคิดว่า อ่ะ ในเมื่อตายแล้วนะคะ สิเฮ็ดจั่งใดนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงนะคะ ในบ่อพลาสติก ในตอนแรกๆนะคะ ที่ลูกอ๊อดได้เลี้ยงมาก็เป็นบ่อพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกใสนะคะ ตอนนี้ทีนี้ก็เลยไปเห็นบ่ออื่นที่เพิ่นเฮ็ดนะคะ รวมถึงเบิ่งในยูทูบ แล้วก็ศึกษาจากของเพิ่นนำนะคะพี่น้อง ก็เลยเอาบ่อเป็นผ้าดำนี่ล่ะนะคะ ความหนาก็สิแตกต่างกันอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้หนาแฮงนะคะ ก็เอามาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะนะคะพี่น้อง โดยที่ท่อเฮาก็ต่อ แล้วก็เจาะยางนะคะ เจาะผ้ายางสีดำนะคะ แล้วก็เอาเป็นสายยางนะคะ สายยางพัน สายยางพันสายทั่วไปนะคะ มัดไว้นะคะพี่น้อง เอามาจุ่มไว้นะคะ แล้วก็เฮ็ดเป็นท่อระบายน้ำเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เฮาคิดว่านะคะ มันน่าจะดีเนาะในการบริหารจัดการนะคะ รวมไปถึงการดูแลรักษาความสะอาดนำนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาเลี้ยงหรือว่าเฮาขายเบิดบ่อนี่ไปนะคะ เฮาก็แค่ปล่อยไว้จักมื้อหนึ่งนะคะพี่น้อง โดยความร้อนจากแสงอาทิตย์นี่ก็สิมาฆ่าเชื้อเองนะคะ แล้วเฮาก็โรยปูนขาวนิดหน่อย หรือว่ากระด้างทับทิม แล้วก็ทำความสะอาดปกตินะคะพี่น้อง การบริหารจัดการตัวนี้ก็จะโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นบ่อที่ว่าเอามาต่อมาเย็บต่อกันนะคะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดอีหลีพี่น้องก็สามารถที่จะวัดเบิ่งก่อนนะคะ วัดขนาดขอบบ่อกับผ้าว่ามันพอดีกันบ่นะคะ ก็จั่งเฮ็ดก็ได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็ลูกอ๊อดฟ้าวๆนะคะ ก็เลยเฮ็ดเตรียมการแล้วก็เฮ็ดเลยนะคะ ลูกอ๊อดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า